สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเกดจะพานักเรียนไปเล่นเกมนะคะ เกมนี้จะเป็นเกมเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมด้วยบล็อกคำสั่งอย่างง่ายนะคะ ซึ่งแต่ละด่านจะมีความท้าทายแตกต่างกันไปนะคะ แล้วนักเรียนจะได้ทดลองเล่นกันทุกคนเลย ก่อนอื่นคุณครูอยากให้นักเรียนเปลี่ยนภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วบล็อกคำสั่งที่เป็นทางการนะคะ เขาจะนิยมใช้เป็นภาษาอังกฤษนะ ให้นักเรียนมาที่ด้านล่างค่ะ จะมีคำว่าภาษาไทยอยู่ ให้นักเรียนกดที่สามเหลี่ยมเล็กๆ แต่ว่าถ้าเกิดของใครเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะคะ กดที่สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค่ะ ซ้ายมือด้านล่างนะคะ แล้วก็เลื่อนไปหาภาษาอังกฤษ English ค่ะ เลื่อนไปบนสุดเลยและ English จะอยู่ตรงนี้นะคะ ให้กด1ครั้งภาษาของโปรแกรมจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษทันทีค่ะ ในบทนี้นะคะจะเป็นการเขียนบล็อกคำสั่งทำซ้ำหรือเราเรียกว่าลูปนั่นเอง เป็นการสั่งให้ทำซ้ำโดยการกำหนดจำนวนรอบหรือว่าการสั่งให้ทำซ้ำแบบไม่รู้จบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำด่านที่1 ด่านที่2 ด่านที่3 และด่านที่4นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มที่ด่านที่1กันเลย ภารกิจเขาบอกว่าให้นักเรียนพาเจ้า Angry Bird เนี่ยมาหาเจ้าหมูตัวอ้วนสีเขียวตัวเนี้ยให้ได้ต้องมาจัดการเจ้าหมูตัวนี้ให้ได้นะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องสั่งให้เจ้า Angry Bird เดินไปหาเจ้าหมูตัวนี้ให้ได้ ซึ่งการเดินเราจะมีการสั่ง move forward ก็คือเดินไปข้างหน้า turn left ก็คือหันซ้าย turn right ก็คือหันขวานะคะ when run ก็คือเมื่อเรากดปุ่ม run ก็คือปุ่มเนี้ยเราต้องการให้เจ้า Angry Bird เนี่ยทำอะไร ก่อนอื่นเลยต้องดูก่อนว่าจะต้องเดินไปข้างหน้าหรือหันซ้ายหรือหันขวานะคะ ดูตรงนี้นะ ถ้าเราดูสังเกตดีๆ เจ้า Angry Bird กำลังหันหน้าไปหาเจ้าหมูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหากเราต้องการสั่งให้เจ้า Angry Bird เคลื่อนที่มาหาหมูตัวนี้แสดงว่า Angry Bird ต้องเดินไปข้างหน้าถูกต้องค่ะ เราจะต้องใช้ move forward นั่นเอง และเราอยากจะรู้ว่า move forward เนี่ยจะต้องใช้กี่บล็อกนะคะ เราก็ต้องมานับจำนวนช่องกัน 1 ช่องคือ 1 ครั้งนะ 1 2 3 4 และ 5 จะถึงเจ้าหมูตัวสีเขียวพอดีเลย ทีนี้ move forward ทำงานยังไง move forward เป็นการสั่งให้ Angry Bird เคลื่อนที่ไปข้างหน้า 1 ช่องหรือ 1 หน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากนักเรียนใช้อันเดียว Angry Bird ก็จะเดินมาข้างหน้าแค่ครั้งเดียว ลองดูนะคะ เห็นไหมคะ แต่ก็ยังไม่ถึงเจ้าหมูตัวสีเขียวสักที เพราะฉะนั้นเราจะต้องสั่งให้ Angry Bird move forward ไปกี่ครั้งคะ เราเคยนับได้ก็คือ 5 ครั้งใช่ไหม กด reset ก่อน เราก็ต้องเรียง move forward ทั้งหมด 5 ครั้ง เห็นไหมคะ มีการใช้บล็อกคำสั่งซ้ำๆกัน แล้วกด run ดูค่ะว่าเมื่อเจ้า Angry Bird เนี่ย move forward ไปทั้งหมด 5 ครั้งจะมาถึงเจ้าหมูสีเขียวได้หรือเปล่า จัดการเจ้าหมูตัวสีเขียวได้แล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องระวังอีกค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวลองกด replay ก่อนนะคะ replay คือการเล่นซ้ำดูตรงนี้นะคะ เขาจะมี workspace ให้เราว่าเราสามารถใช้บล็อกคำสั่งได้กี่บล็อก สมมติว่าถ้านักเรียนใช้บล็อกคำสั่งเกิน เห็นไหมคะ จะขึ้นเป็นหมายเลขตัวสีแดงๆขึ้นมา หมายความว่านักเรียนใช้บล็อกคำสั่งเกิน เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะใช้บล็อกคำสั่งเกินนะคะ หากนักเรียนใช้บล็อกคำสั่งเกิน มันจะขึ้นให้ retry หรือว่าลองอีกครั้งนั่นเอง เดี๋ยวลองดูนะคะ ตอนนี้บล็อกคำสั่งเกินนะ ถ้าใครขึ้น try again แปลว่ามันให้ลองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่ให้ลองอีกครั้งหนึ่งก็คือมันสามารถทำภารกิจได้สำเร็จแต่บล็อกคำสั่งเกินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครขึ้น try again แล้วส่งคุณครูมาด่านนั้นนักเรียนจะไม่ได้คะแนนเต็มนะคะ แต่ถ้าเกิดใครขึ้น replay จะได้คะแนนเต็มค่ะ เราก็ไปเอาบล็อกคำสั่งออก แล้วก็กด run ใหม่ เห็นไหมคะ 6 บล็อกนะ กด replay แบบนี้แปลว่าผ่านฉลุยเลยค่ะ ไปต่อเลย continue ด่านที่ 2 นะคะ ไม่ได้ยากมากนะคะ แต่จะทำให้บล็อกคำสั่งที่ใช้ซ้ำๆเนี่ย น้อยลง โดยมีบล็อกคำสั่งสีชมพูเพิ่มขึ้นมาคือบล็อกคำสั่ง repeat repeat คือทำซ้ำและสามารถกำหนดจำนวนครั้งได้นั่นเอง โดยวิธีการในการทำงานของบล็อก repeat ก็คือ มันจะทำงานครั้งที่ 1 สั่งให้ทำอะไร มันก็จะเข้ามาทำเสร็จแล้วมันก็จะออกมา ครั้งที่ 2 ให้ทำอะไรก็จะมาทำตามคำสั่งด้านในนี้ แล้วก็ออกมา ครั้งที่ 3 ทำอะไร ทำเรื่อยๆ ครั้งที่ 4 ทำอะไร ออกมาครั้งที่ 5 ทำอะไร และถึงจะออกไปทำคำสั่งถัดไปที่อยู่นอกบล็อกคำสั่ง repeat นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทำไปทีละขั้นตอนค่ะ ก่อนอื่นมานับก่อนเลยว่าทำยังไงเจ้า Angry Bird เนี่ยจะมาหาหมูเขียวได้นะคะ เขาบอกว่าครั้งนี้นักเรียนจะต้องใช้บล็อก repeat ในการทำด้วยนะคะ ซึ่งบล็อกเนี้ยจะต้องใช้ร่วมกันก็คือจะต้องใช้บล็อก move forward แล้วก็บล็อก repeat move forward ก็คือไปข้างหน้าใช้ร่วมกับ repeat ก็คือทำซ้ำนั่นเอง ดูนะคะว่าจะต้องเดินไปข้างหน้ากี่ครั้ง 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นเดินไปข้างหน้า 5 ครั้งเมื่อด่านที่แล้วนะคะ เราจะใช้ move forward กี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เขากำหนดมาว่ามันมีแค่ one move forward หมายความว่ามี move forward เนี่ยใช้ได้แค่อันเดียวใช้เกินนั้นไม่ได้ ทำยังไงล่ะ ต้องเดินไปตั้ง 5 ครั้งนะคะ วิธีการก็คือเอาบล็อก repeat มา แล้วกำหนดว่าเราจะให้มัน move forward หรือเดินไปข้างหน้าเนี่ยทั้งหมด 5 ครั้ง เราก็เอา move forward ใส่เข้ามาข้างใน วิธีการทำงานของมันนะคะ มาดูทีละ step นะ ตรงนี้จะแสดงวิธีการทำงานทีละขั้นตอน ครั้งที่ 1 มันจะเข้ามา ครั้งที่ 1 ให้ทำอะไร move forward แล้วมันจะออกมาเลยนะคะ แล้วก็ทำอะไรต่อ ครั้งที่ 2 move forward ก็คือไปข้างหน้า ออกมาครั้งที่ 3 move forward ออกมาครั้งที่ 4 move forward ออกมาครั้งที่ 5 ครั้งที่ 5 ก็ move forward นะคะ ดูตรงนี้นะ workspace ของเราไม่เกินนะคะ กดอีก step หนึ่ง เห็นไหมคะ จัดการเจ้าหมูสีเขียวได้แล้ว ลอง replay อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองแบบให้มัน run ไปเลยโดยที่ไม่ใช้ทีละ step นะคะ กด reset แล้วก็ run ค่ะ สังเกตนะคะบล็อกคำสั่งไม่เกินนะ ไปต่อเลยค่ะ ถ้าขึ้น replay แปลว่าถูกต้อง 100% บล็อกคำสั่งไม่เกิน แถมยังผ่านด่านอีกต่างหากนะคะ ต่อไปด่านที่ 3 ค่ะ เขากำหนดมาว่าให้มาหาเจ้าหมูเนี่ย pig เนี่ยหมูให้ได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้บล็อกคำสั่ง move forward เนี่ยได้แค่อันเดียว one move forward ก็คือใช้บล็อกคำสั่ง move forward ได้แค่อันเดียวเท่านั้น เห็นไหมคะเขามีเลข1ขึ้นอยู่แปลว่าใช้เกินนี้ไม่ได้ละ อ่ะทีนี้เรามานับก่อนว่าเจ้า Angry Bird เนี่ยจะต้องเดินมาหาเจ้าหมูเขียวโดยใช้กี่ช่องนะ จะต้อง move forward ทั้งหมดกี่ครั้ง 1 2 3 4 และ 5 เอาบล็อกคำสั่ง move forward มานะคะ แล้วก็ใช้บล็อกคำสั่ง repeat หรือทำซ้ำ ใส่ตรงนี้เป็นเลข 5 โจทย์กำหนดมาให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแก้อะไรเลย เอาบล็อก move forward ใส่ลงไป แล้วก็ตรวจเช็คตรงนี้นะคะว่า workspace ของเราบล็อกคำสั่งไม่เกิน กด run ค่ะ จัดการเจ้าหมูสีเขียวได้แล้ว กด continue ค่ะ เช็คก่อนนะคะ ถ้า replay แปลว่าผ่านถูกต้อง 100% ค่ะ กด continue ทีนี้ด่านนี้จะมีการเลี้ยวด้วย หันซ้ายหันขวาด้วยนะคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไม่ยากแน่นอนนะคะ สิ่งที่โจทย์ในข้อนี้กำหนดนะคะก็คือเขาบอกว่าให้ใช้บล็อก repeat ก็คือบล็อกนี้ค่ะ ได้จำนวน 2 บล็อกนะคะ แล้วก็สามารถใช้บล็อกคำสั่ง move forward หรือว่าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยได้อีก 2 บล็อกเช่นกัน ขั้นตอนแรกเลยต้องไปข้างหน้ากี่ครั้งจะต้องเดินมาให้ชนกำแพงก่อนใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยคิดต่อว่าต้องทำยังไงนะคะ นับก่อนต้องไปข้างหน้ากี่ครั้ง 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นต้อง repeat กี่ครั้งคะ ถูกต้องค่ะ repeat 4 ครั้งนะคะ ใส่เลข 4 ลงไป ทำอะไรล่ะ 4 ครั้ง move forward ไงคะ move forward ไปข้างหน้า 4 ครั้ง run เอ๊ะยังไม่ถูกต้องทั้งหมด พอมาถึงตรงนี้แล้วเราควรทำยังไงต่อคะ ตอนนี้ Angry Bird หันหน้ามาชนกำแพงพอดีเลย เราต้องการให้ Angry Bird เดินมาหาเจ้าหมูเขียว เพราะฉะนั้น Angry Bird จะต้องเปลี่ยนทิศทางการหันหน้าใหม่ จะต้อง turn left หรือ turn right คะ turn left คือหันซ้าย turn right คือหันขวา ซ้ายคือซ้ายของ Angry Bird และขวาก็คือขวาของ Angry Bird นะคะ อย่าสับสนกับซ้ายขวาของเรานะ นักเรียนลองจำลองว่าถ้าเกิดเราหันหน้าเหมือน Angry Bird เนี่ยซ้ายเรามันคือตรงไหนทางไหนนะคะ แล้วก็ขวาของเราเนี่ยมันคือทางไหน อ่ะทีนี้ดูนะคะ เราต้องให้ Angry Bird หันมาหาหมูสีเขียวตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นจะต้องให้ Angry Bird turn right ค่ะ ดูนะคะทำไมครูถึงเอา turn right มาไว้ตรงนี้ถึงไม่เอาไว้ข้างใน เพราะว่าเราจะต้องให้เจ้า Angry Bird เดินมาให้ครบ 4 ครั้งก่อนใช่ไหมคะ พอเดินครบ 4 ครั้งเสร็จปุ๊บ ค่อยให้หันขวา อ่ะ ลองดูนะ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 เห็นไหมคะ หลังจากนั้นก็หันขวา ถัดไป เราต้องให้เจ้า Angry Bird เดินมาหาเจ้าหมูเขียวให้ได้ ต้องเดินไปข้างหน้ากี่ครั้ง 1 2 3 4 และ 5 เพราะฉะนั้น repeat ใส่ตัวเลขอะไรคะ ใส่เลข 5 ถูกต้องค่ะ move forward กด reset แล้วก็กด run ค่ะ ผ่านด่านแล้วถ้าขึ้น replay แปลว่าบล็อกคำสั่งไม่เกินนะคะ กด continue ได้เลย คุณครูจะให้นักเรียนไปฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ โดยการทำที่ด่าน 5 แล้วก็ให้นักเรียนแคปภาพหน้าจอส่งคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างให้ดูว่าส่งยังไงนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีทำได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ